อร่อยไหมคุณชอบกุ้งของผมไหม
เขาให้กินเป็นเมี่ยงแน่เลย
เอาปะ
นะ
ไม่คุณชอบคุณเอาได้
โอเค ไม่เป็นไร
ผมเพราะปกติผมไม่ค่อยได้กินกุ้งอยู่แล้วไง
อืม
ไม่ควรเอาเนื้อผมไปไหม
อืม
กินด้วยกันกินด้วยกัน
อร่อย
โอ้โห
เป็นครั้งแรก
คุณเคยชิมไหมวะ
ที่
ที่เด็ดนะ
มากินข้าวจริงจังแล้วให้คนนั่งดูเฉยๆแบบไม่พูดอะไรเลย
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมคนชอบกินกุ้งกัน
ครั้งแรกจริงๆแต่คอปเตอร์อร่อยมาก
ผมยังไปไม่ถึงจุดนั้น
อร่อยนะ ถ้าไม่กินมันก็
ได้ texture ต้มยำกุ้ง
แคลต่ำปะกุ้งอะแคลต่ำนะ
อืม
ถ้าไม่แบบ
อืม
กินมันอย่างเงี้ย
เป็นซอสต้ม
ไม่เอา
ผมว่าพี่กลัวพี่ไม่คลิก
คุณลอง
พี่ไม่คลิกพี่ก็ยังได้มีส่วนอีก
กินก่อนเดี๋ยวค่อยใส่อ่ะ
หน่อยไม่ทัน
อะไรเหรอ
ผมกินทีเดียวไม่ได้หรอกนะผมค่อยๆกิน
เอาคนละครึ่งไป ไม่กี่เปอร์เซ็นต์
อย่า
อ่ะคุณลองคุณลองนะ
อร่อยนะพี่
อร่อยมากครับ
มันมีน้ำจิ้มด้วยเหรอ
ตั้งใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
ผมใส่ให้แล้ว
อืม
ไม่หาแล้ว
อืม
คุณชอบกินโซเดียมไหมเนี่ย
นี่
เวลาผมทำอะไรผม
ทำไปเล่น
จริงๆผมชอบเค็มๆอะผมเป็นคนกิน
ก็ตั้งใจทั้งนั้นแหละครับ
อืม
ติดเค็ม
อ๋อจริงๆผมก็เป็นคนเค็มๆนะ
นี่
สนใจไหม
เมี่ยงอุ๊ย
เกือบไปแล้ว
เสียบนะ
เกือบ
เกือบไม่ได้กิน อันนี้มันเปิดมือพี่แล้วสนใจจะรับเมี่ยงคำจากพี่ไหม
กินเลยพี่ ช่วงนี้เรา social distancing เราต้องรักษา
อืม
ปกติผมไม่กินกุ้งเลยนะ
ไว้ก่อน
จริงเหรอ
คุณรู้ปะ
ฟินอะไรขนาดนั้น
อืมอืม
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวรอบนี้โอ้โห
แต่
ใช้ได้ถือว่าใช้ได้
อาจจะชอบหรือไม่ชอบอันนี้ก็แล้วแต่เพราะว่าถ้า แบบนี้เลยไหมนะปื๊ด
ลองกุ้งผมเลย
โอ้โห
ใช่ผมกินแบบลูกทุ่งเลย
ยอด
เราแบบเราเป็นคนลูกทุ่งอยู่แล้ว เออมันลาดไปอย่างนี้เลย
อืม คุณชอบอะไรมากกว่ากัน
ผมชอบเนื้ออยู่แล้วเพราะว่าปกติผมไม่กินกุ้ง
อืม
อร่อยใช่ไหม
แต่ว่าจริงๆก็กินได้หมดอะ
อร่อยมาก
ว่าอาหารไอ้กุ้งแม่น้ำเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่ให้ผมกินไปพี่
ของที่เนี่ย
อืม
คือไม่
คือผมว่ามันจุดเด่นอ่ะมันอยู่ที่ตัวซอสเว้ย
มีกลิ่นคาวเลย คุณกินได้แน่ๆอร่อย
อืม
คือเนี่ยถ้าผมจับกลุ่มไอ้ซอสไอ้ตัวที่มันเป็นต้มยำอ่ะ
มากๆ
อืม
มันคือจะใกล้ๆกับไอ้เจ้าตัวมัสมั่นตัวนี้
กุ้งก็เด้งดึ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 ง งงมาก
ใช่ไหม
มันเป็นซอสเหมือนซอสมัสมั่นแต่ว่า
มาเด้งมานี่เลย
มันจะมีแบบกลิ่นแบบ
หรือน้ำจิ้มที่มีรสชาติค่อนข้างเผ็ดเปรี้ยว
ปกติคุณชอบอาหารทะเลหรือว่าอาหารแบบ ปกติมากกว่า
แต่รอบนี้เขาเอามาใช้แบบ
พวกเนื้อหมูเนื้
จะบอกว่าต้มยำมันก็ไม่เชิงเนาะ
อวัวอะไรเงี้ย
อืมผมว่ามันมัสมั่นมากกว่า
อืมผม
เท่าที่เขาชู
ปกติถ้าชอบเหรอผมชอบหมดอะ
แต่ว่า จากไอตัวน้ำปลาหวานนะพี่
อะไรที่เป็นของกินอะ
อืม
พอลองเมื่อกี้ก็พอมันเห็นมีสองซอสก็เลยลองผสมกัน
โอเค ไม่ต้องถามเยอะเลย
เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ
รู้เรื่อง
แต่ผมหลีกเลี่ยงหมู
ใช่เหรอ
ใช่
พรุ่งนี้คุณต้องกินคลีนนี่ใช่ไหม
คือไอตัวซอสมัสมั่นอ่ะ
ใช่แต่ตอนนี้ผมคลีน
อืม
มันเป็น
เลยนะ
กลิ่นมันชูกลิ่น
หมดแล้วเนี่ย
แต่ว่าไอซอสเนี่ยมันเพิ่มความหวานมันเพิ่มความเค็มๆนิดนึงอะไรเงี้ย
อิ่มปะเนี่ย
คุณอะอิ่มไหมผม
แล้วพอมันแบบ
ชิว
ถามจริงอิ่มปะเนี่ย
ลองผสมกันเออว่ะมัน work ว่ะ
ถ้าไม่อิ่มก็เดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินไง
แล้วพี่ลองตามด้วยหัวกุ้งเมื่อกี้แต่พี่เนื้อหมดแล้วเนี่ยว่า
หลังเสร็จเนี่ย
<laughs> หัวกุ้งล้วนเลย
อะไร พี่อัดแล้วพี่อัดแล้ว
ทำงานกันนะ
พี่ชอบกุ้งมาก เป็นคนชอบกินกุ้งแบบจริงจัง
อืม
อร่อยอร่อย
แล้วเป็นคนชอบใส่สลัดแบบอารมณ์ประมาณว่า